สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเส้นทางกีฬา รายการที่จะทำให้ทุกคนรักกีฬาและหันมาออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬานะครับ เราจะมาพบกับท่านเป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 13 นาฬิกาทาง NBT วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่การแข่งขันกรีฑาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยและนานาชาตินะครับ ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีครั้งที่ 39 ประจำปี 2568 นะครับ วันนี้ก็จะมีนักกรีฑาทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กนะครับ รุ่นยุวชนมาแข่งขันกันในทุกประเภทนะครับ มีนักกีฬาไทยและต่างชาติด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการใหญ่นะครับ ก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันซีเกมในปลายปีนี้ที่ประเทศไทยของเราจะได้เป็นเจ้าภาพนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเราจะได้พูดคุยกับทั้งนักกีฬาทีมชาติ นักกีฬาเยาวชนจากโรงเรียนต่างๆ ที่มาแสดงความสามารถมาแข่งขันกันในรายการนี้ ทั้งหมดนี้ติดตามชมได้ในรายการเส้นทางกีฬาครับ
และในการแข่งขันกรีฑาครั้งนี้นะครับ ก็ได้รับความสนใจจากทีมกรีฑาจากทั่วประเทศครับ ทั้งในระดับสโมสร ทั้งในระดับสถานศึกษาโรงเรียนนะครับ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งโรงเรียนที่มีชื่อเสียงทางด้านกีฬากรีฑาจากภาคใต้ นั่นก็คือ โรงเรียนทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเอง ที่ครั้งนี้ก็ส่งเด็กๆขึ้นมาแข่งขันนะครับ เพื่อหาประสบการณ์ และก็สามารถคว้าเหรียญรางวัลได้ด้วย เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทางด้านผู้บริหาร นักกีฬาและทีมสตาฟโค้ชกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมดรสันติกรรัก20,000ครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งสงวันนี้นำคณะนักกีฬาจากโรงเรียนทุ่งสงนะครับ มาร่วมการแข่งขัน ของสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งต้องขอขอบคุณสมาคมนะครับที่ได้จัดรายการดีๆ อย่างนี้ให้พวกเราเด็กใน ต่างจังหวัดนะครับ ได้มีโอกาสได้มาแสดงศักยภาพ ทั้งหมดนี้ก็คือนักเรียนของโครงการโรงเรียนพิเศษที่มีความสามารถทางด้านกีฬานะครับ ก็คือโรงเรียนทุ่งสงเป็นโรงเรียนที่เน้นพหุปัญญา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเน้นในเรื่องของกีฬานะครับ แล้วก็ยังมีศิลปะดนตรีนาฏศิลป์และก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่เห็นนี่ก็คือผลผลิตของห้องเรียนพิเศษนะครับ ใน เขาเรียกว่านักเรียนที่มีความสามารถพิเศษทางด้านกีฬานะครับ ซึ่งเราส่งมานะครับ ซึ่งเราประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือรายการ4 คูณ 100 เมตร อนุชนชายนะครับ เราได้ ชนะเลิศเหรียญทองนะครับ ถือว่าเป็นรายการที่โรงเรียนมีความ ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ สมาคมกรีฑานะครับ แห่งประเทศไทยนะครับ ที่ได้จัดรายการดีๆ อย่างนี้นะครับ ให้โอกาสกับเด็กในท้องถิ่นในต่างจังหวัดได้แสดงศักยภาพ ผมเชื่อมั่นว่าเด็กเหล่านี้ก็คือเป็นพลังขับเคลื่อนกรีฑาของชาติในอนาคตนะครับครับ เราเคยมีนักเรียนของเราที่เป็นทีมชาตินะครับ ก็คือเล่นทีมชาติมาแล้วเราก็ประสบความสำเร็จนะครับมาแล้วนะครับ แล้วก็เรา โครงการนี้เราก็ทำอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับของโครงการโรงเรียนพิเศษสำหรับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษทางด้านกีฬานะครับ เราก็เปิดรับนะครับนักเรียนที่จบป .6 นะครับ แล้วก็เพื่อจะสอบเข้าม.1 นะครับ แล้วก็นักเรียนก็จะมาอยู่ประจำอยู่ในโรงเรียน เราจะมีการฝึกซ้อมนะครับตามตารางฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นนะครับ เช้าบ่ายเย็นนะครับและนักเรียนก็ประจำพักค้างสำหรับนักเรียนที่จบจากห้องเรียนพิเศษนี้ก็จะส่งต่อไปไม่ว่าจะเป็น โรงเรียนกีฬานะครับตามจังหวัดต่างๆสำหรับนักเรียนที่จบอย่างเช่นว่าจบชั้นม.6 เนี่ยนะครับก็จะมีหน่วยงานหรือสถาบันนะครับกีฬาต่างๆ ก็จะรับช่วงต่อไป หรือว่าสถาบันอุดมศึกษาที่ สนับสนุนในเรื่องของกรีฑารับช่วงต่อไปครับ ซึ่งเราก็มีผลผลิต นะครับหลายๆคนนะที่ผ่านมายกตัวอย่างนะครับทีมชาติไทยที่ผ่านมาก็คือที่รับพิชยะสุนทรท้วมก็คือถือว่าเป็นผลผลิตของโรงเรียนทุ่งสงเหมือนกันครับ
14:30 นะคะ
ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็อยู่กับน้องๆเยาวชนคนเก่งนะครับจากโรงเรียนทุ่งสงนะครับที่ขึ้นมาแข่งขันกีฬากรีฑาที่ปทุมธานีนะครับใน การแข่งขันครั้งนี้ก็สามารถคว้าเหรียญทองในประเภท4 คูณ 100ได้สวัสดีน้องๆทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวทีละคนเลย
สวัสดีครับผมเด็กชายณัฐพัฒน์ไพศาลภวกุลครับ
ครับ
ครับผมเด็กชายประสุทธิ์มีกรครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายอัครพลทองผุดครับ
โอเค
สวัสดีครับผมเด็กชายณเดชน์ศิริครับ
โอเคใครมั่นใจว่าพูดเก่งที่สุดครับจะมาสัมภาษณ์กัน เงียบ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 โอเคเดี๋ยวดึงแล้วกันเอาคนแรกมาก่อนเลย <laughs> โอเคครับไม่ต้องกลัวครับได้พูดทุกคนครับเป็นไงบ้างเรามาได้เหรียญทองในครั้งนี้ความรู้สึกของเรา
รู้สึกดีใจครับที่ ทำเป้าหมายสำเร็จครับ
ตอนนี้อยู่มอะไรครับ
ม.1ครับ
ม.1โรงเรียน
ม.2ครับ
ม.2ขึ้นม.2แล้วโรงเรียนทุ่งสง
ครับ
นะครับเป็นคนอำเภอทุ่งสงเลยไหมครับ
เบอร์2ครับ
ทำไมถึงชอบกีฬากรีฑา
เคยวิ่งตอนเด็กแล้วแพ้เพื่อน
เรารู้ตัวเองตอนไหนว่าเราเป็นคนวิ่งเร็ว
ก็ผมก็ไม่ได้วิ่งเลยตั้งแต่แรกครับผมมาฝึกเอา
โอเคมาคนนี้บ้าง ได้พูดทุกคนนะครับ <laughs> ถือเลยครับชื่ออะไรครับผมแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง
เด็กชายอัครพลทองผุดครับ
เด็กชายอัครพลทองผุดเป็นคนอำเภอ
ทุ่งสงครับ
ทุ่งสงเลยเหรอบ้านอยู่ตรงไหน
อยู่ แถวเขาโลครับ
อ๋อเขาโรเล่นเป็นนักวิ่งมานานหรือยัง
นานแล้วครับ
นานแล้ว20 กว่าปีแล้วได้ไหมครับ ยังไม่
ใช่ครับ
<laughs> ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
12ครับ
12จบประถมจากที่ไหน
โรงเรียนบ้านหนองท่อมครับ
บ้านหนองท่อมแล้วก็วันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้เหรียญทองที่จังหวัดปทุมธานี
ดีใจครับ
ดีใจมากเลยเฮ้ยทำไมจะต้องดันไม้ออกมาด้วยเอาไม้ไว้ตรงนี้ มาปทุมธานีครั้งแรกไหม
ไม่ครับ
มาหลายครั้งแล้ว
รอบที่สองครับ
อ๋อรอบที่สองแล้วรอบแรกมาแล้วเป็นไงบ้าง
ดีครับ
ได้เหรียญอะไร
ไม่ได้เอามาคัด
ออกมาคัดแล้วรอบนี้ได้เหรียญทองแดงได้เหรียญทองเลยนะครับรุ่นพี่นักกีฬาทีมชาติที่เป็นไอดอลของเราเราชอบใคร
เทปบิวครับ
ท็อปเทบิวตอนนี้สถิติเราใกล้เคียงเขายัง
ยังครับ
<laughs> ใกล้แล้วเดี๋ยวได้แน่ มาอีกคนนึง ไม่ต้องเขินครับไม่ต้องเขินได้คุยทุกคนเดินไม่ออกเลย วันนี้เราได้เหรียญทองแล้วอยากจะขอบคุณใครบ้างเป็นแนะนำตัวทีแนะนำตัวชื่อเด็กชายเลย
ชื่อเด็กชายณเดชน์ศิริคำครับ
ช้าๆครับ
เด็กชายณเดชน์ศิริคำ
ณเดชน์เหรอพี่ณเดชน์เหรอเนี่ยแล้วยาย่ามาด้วยป่ะ
ครับ
<laughs> ณเดชน์นามสกุล
ศิริคำ
สิริคำ
ครับ
โอเควันนี้อยากจะขอบคุณใครบ้างที่ทำให้ทีมของเราประสบความสำเร็จ
ขอบคุณคุณครูคณะครูทุกท่านครับ แล้วก็เพื่อนร่วมทีมด้วยครับ
ขอบคุณพ่อแม่ได้ไหม
ผมไม่ได้ครับ
วิ่งเร็วมานานแล้วยัง
ไม่ได้นานครับพอดีเพิ่งมาครับ
เพิ่งเร็วเมื่อวานนี้
ไม่ครับ
Now is the competition of event number 522, 200 meter men final.
<laughs> โอ เค มา เรามาคุยกับไม้แรกกันบ้างไม้แรกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง
เด็กชายพระสุดมีกรครับ
พระสุดมีกรนะครับเป็นไม้แรก
ครับ
ทำไมเขาถึงเลือกให้เราเป็นไม้แรกเพราะ
ออกบล็อกดีกว่าเพื่อน
ขิงเลยใช่ไหมเราดีกว่าคนอื่น
ครับ
แล้ววันนี้ครั้งนี้ออกตัวได้ดีเป็นที่น่าพอใจไหม
พอใจมากครับ
โค้ชหรือว่าคุณครูเนี่ย ติวเรายังไงในการออกตัว
ให้ ศึกษาด้วยตัวเอง
กลัวที่จะสตาร์ทฟาวไหม
ไม่กลัว
เคยไหม เคยทำไมครั้งนี้ไม่ลองฟาวสักหน่อยล่ะ <laughs> โอเควันนี้ดีใจขนาดไหนมาได้เหรียญทอง
ดีใจมากครับ
มีอะไรจะขอกำลังใจขอบคุณแฟนๆชาวนครศรีธรรมราชพูดเลย
ติดตามเชียร์ ทีมโรงเรียนทุ่งสงด้วยนะครับ
โอเคก็ไม่เป็นไรครั้งแรกนะครับสำหรับการสัมภาษณ์อย่างเป็นทางการแบบนี้นะครับก็เชื่อว่าต่อไปต้องได้สัมภาษณ์อีกบ่อยๆเพราะว่าเชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยน่าจะมีอนาคตที่สดใสนะครับขอให้มุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมนะครับเชื่อฟังโค้ชเชื่อฟังครูขอให้โชคดีแล้วเจอกันการแข่งขันรายการต่อไปขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับตอนนี้ก็อยู่กับทีมคุณครูนะครับซึ่งเป็น คณะผู้ฝึกสอนนะครับกรีฑาโรงเรียนทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชสวัสดีคุณครูทุกท่านครับทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับให้แนะนำทีละท่านเลยครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพิรมยากิจแก้วค่ะ เป็นโค้ชโรงเรียนทุ่งสงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนางสาวพัฒนันท์ดวงนวลนะคะเป็นโค้ชโรงเรียนทุ่งสงค่ะ
ครับ อ้าวหนีไปเลยครับน่าจะอยู่นานครับ
ครับสวัสดีครับโควิดอัลเพชรนะครับโค้ชนะครับโรงเรียนทุ่งสงนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม
การแข่งขันรายการนี้โรงเรียนเราส่งนักกีฬาทั้งหมดกี่ประเภทครับจำได้ไหมอาจารย์
ก็ส่งหลักๆก็จะเป็นอนุชนชายและอนุชนหญิงนะครับแล้วก็มีเยาวชนที่เล่นให้หน่วยงานของทหารกับตำรวจ
อืม
ด้วยนะครับทางนี้ก็ส่งมาเกือบทุกรายการนะครับแล้วก็ทั้งหมดก็10-15
ครับ อืม
คน
อืม
นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
ครับ
นะครับก็จะเน้นรุ่นอนุชน
อืม
นะครับชายและก็หญิง
ครับผมเตรียมตัวกันมานานไหมครับสำหรับรายการนี้
ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เราก็จะเตรียมตัวกันมาตลอดนะครับก็เด็กก็จะปรับรุ่นไปนะครับเด็กที่เป็นตัวเยาวชนที่แข่งเยาวชนแห่งชาติก็จะขึ้นมาเล่นให้กับมหาลัยบ้างแล้วก็คนที่มีศักยภาพก็จะมาเล่นให้กับสมาคมส่วนเด็กที่เพิ่งเข้ามา
อืม อืม
ก็มาปูพื้นฐานใหม่ในรุ่นอนุชนเหมือนในการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่เราก็จะเน้นเด็กม.1
อืม
ม .2
ครับอืม
ที่ยังไม่มีน้องใหม่ยังไม่มีประสบการณ์ในการแข่งขันก็รายการนี้ก็ถือว่าเป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดในสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทย
น้องใหม่ อืม ครับ ครับ
ซึ่งจำเป็นที่จะต้องให้พวก น้องใหม่เนี่ยมาเรียนรู้ประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการแข่งขันครั้งนี้
โอเคผลงานอันโดดเด่นที่ว่าเป็นจุดแข็งของโรงเรียนทุ่งสงเนี่ย จะเป็นประเภทลู่หรือประเภทลานครับ
ประเภทลู่ค่ะ
ก็คือว่าวิ่งผลัดวิ่งเดี่ยวอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำไมเราถึง มีความโดดเด่นในเรื่องของประเภทลู่
ค่ะก็เหมือนกับที่เมื่อกี้คุณครูบอยบอกไว้เลยนะคะคือเหมือนรายการนี้พาน้องๆออกมาหาประสบการณ์นะคะแล้วก็
อืม
ก่อนหน้านี้นะคือมีเป็นตัวแทนจังหวัดนครศรีธรรมราชก็คือในรุ่นใหญ่ก็คือเยาวชนค่ะ
ครับ
ตอนรุ่นนี้ก็คือมีน้องๆ4x100 ปัดต่างระยะแล้วก็ 4x200 พวกนี้ก็คือเปิดโอกาสให้กับเด็ก
อืม
เด็กๆได้มาโชว์ในศักยภาพของในนามโรงเรียนนะคะ
อืมสอนยากไหมครับเด็กๆกว่าจะจับเด็กๆมาฝึกมาสอนให้แบบมีผลงานที่ดีขึ้นขนาดนี้
ก็ใช้เวลาระยะหนึ่งก็ถามว่ายากไหมก็มีเป็นช่วงเวลาของเขาอยู่ว่าช่วงไหนที่เขาจะต้องใช้หลักยังไงกับเขาใช้หลักวิทยาทางการกีฬาหรือว่าใช้ทางกำลังใจเสริมไปแรงทั้ง ทางลบแล้วก็ทางบวก
อืม
ในกับเขาค่ะ
มากันที่ครูเจนกันบ้างครูเจนครับ การดูแลเด็กวัยรุ่นแบบนี้เนี่ยยากไหมเราต้องแบบเพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยเขามาอยู่หอใช่ไหมบางทีก็พอเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วก็เริ่มติดเพื่อนบางคนเริ่มมีแฟนบางทีเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยเราดูแลเขายังไง
ก็ในส่วนของโทรศัพท์ก็จะให้ใช้เป็นเวลาค่ะในช่วงของเวลาเรียนก็ให้ใช้เต็มที่แล้วก็ตอนเย็น3
อืม
ทุ่มซ้อมเสร็จก็จะเก็บโทรศัพท์
อืม ตารางการซ้อมของเด็กๆของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นเสาร์อาทิตย์เราซ้อมยังไงบ้างครับ
จันทร์ถึงศุกร์ก็จะให้วิ่งในช่วงเช้าตอนช่วงเช้าก็จะวิ่งแล้วก็ตอนเย็นจะมีการลงโปรแกรมหลังเลิกเรียน
อืม อืมโอเคครับนี่ก็เป็น ความรู้สึกนะครับของคณะผู้ฝึกสอนกีฬากรีฑาของโรงเรียนทุ่งสงนะครับแล้วก็เชื่อว่าต่อไปนี้น่าจะผลิตลูกศิษย์เก่งๆได้ขึ้นมาอีกหลายคนนะครับมารับใช้ระดับสโมสรระดับทีมชาติต่อยอดไปเพราะว่าเด็กที่นี่หลายๆคนก็ขึ้นมาเป็นแถวหน้านะครับของวงการกรีฑาเมืองไทยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านนะครับมีกำลังใจฝึกซ้อมเด็กๆเชื่อว่าเป็นงานที่เหนื่อยแต่ว่าก็ภูมิใจนะครับขอบคุณนะขอบคุณครับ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 
จากโรงเรียนทุ่งสงทางภาคใต้นะครับขึ้นมากันที่ภาคกลางกันบ้าง พบกับทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ภายใต้การนำของผู้อำนวยการสมจิตบุญคงเสนครับวันนี้ก็ มาพร้อมกับอาจารย์ทัศนีนะครับซึ่งเป็นอดีตนักกรีฑาทีมชาติไทยได้พาลูกศิษย์มาแข่งขันนะครับใน ประเภทลู่และประเภทลานเดี๋ยววันนี้เราไปทำความรู้จักกับ นักกีฬาคนเก่งจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีกันครับ
ครับมากันที่คนเก่งจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีกันบ้างครับตอนนี้อยู่กับนักกีฬากรีฑาที่ได้เหรียญรางวัลในครั้งนี้2คนด้วยกันนะครับความจริงมีหลายคนนะวันนี้เดี๋ยวเราเลือกคนที่สวยที่สุดมาสัมภาษณ์ก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงไพลินชานาดอนค่ะ
เด็กหญิงไพลินชาวนาดอน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววลินทร์ดอนอินค่ะ
วริธรดอนอิน
ค่ะ
โอเคเป็นคนจังหวัด
สุพรรณบุรี
เป็นคนสุพรรณบุรีเลยโอเคตอนนี้อยู่ม
ม.3
.3 เป็นคนจังหวัด
เป็นคนอุทัยค่ะ
อยู่อุทัยเหรอแล้วทำไมถึงได้มาเรียนที่สุพรรณเพราะเรามีความสามารถ
ค่ะ เพราะอยากมาด้วยค่ะ
เราได้เหรียญอะไร
ได้เหรียญเงินกระโดดสูงค่ะ
เหรียญเงินกระโดดสูงความสูงเท่าไหร่ครับ
1.40 เมตรค่ะ
1.40 เมตรตอนนี้สูงเท่าไหร่เนี่ยตัวเอง
172ค่ะ
เกือบเท่ากันแล้วนะเกือบเท่ากันแล้วได้เหรียญอะไรครับ
ได้เหรียญทองรั้ว400 ค่ะ แล้วก็เหรียญเงิน 400 เมตรค่ะ
โอ้ได้2เหรียญเลย
ค่ะ
ทองวิ่งข้ามรั้ว400 เมตรเหรียญเงิน
ค่ะ เหรียญทองค่ะ เหรียญเงินได้ 400 เมตรค่ะ
เหรียญเงินได้400 เมตรก็คือวิ่ง1รอบ
ค่ะ
ใช่ไหมครับโอเค ทำไมถึงเลือกเป็นนักกีฬากระโดดสูง
ตัวสูงค่ะ
อ๋อตัวสูงคือลองกรีฑามากี่ประเภท
เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกตอนม.1 ค่ะ
โอ้ครั้งแรกตอนม.1 แล้วตอนประถมเนี่ยเล่นเป็นนักวิ่งไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
เอาเหรอแล้วเรามาเรียนโรงเรียนกีฬาเนี่ย ด้วยสาเหตุอะไรทำไมถึงมาเรียนโรงเรียนกีฬา
อยากแข็งแรงค่ะ
เพราะ
อยากได้เหรียญกลับไปให้พ่อแม่
โอ้เมื่อก่อนไม่ได้กีฬาอะไรเลย
เมื่อก่อนเคยแต่วอลเลย์ค่ะ แต่ว่าไม่บ่อยค่ะ
แล้วพอมาอยู่โรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีเนี่ย เราได้ทดลองเล่นกีฬาอะไรบ้าง
ตอนนี้เล่นเขย่งกับกระโดดสูง
อันไหนชอบกว่ากัน
ตอนนี้ ทายกระโดดสูงมากกว่าค่ะ
เรากระโดดสูงมากกว่านะครับโอเคมากันที่น้องอัญชันกันบ้างน้องอัญชันนะครับเป็นชาวจังหวัดอุทัยธานีอำเภอ
ค่ะ อำเภอลาสักค่ะ
ลานสักมาอยู่โรงเรียนกีฬา ดียังไงมาเรียนโรงเรียนกีฬา
ก็ดีค่ะดีดีหลายอย่างค่ะก็พี่ๆในทีมก็ช่วยกันช่วยดันหนูเหมือนกันค่ะ ตอนแรกมาก็ไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ ก็วิ่งก็ไม่ได้วิ่งดีเลยค่ะ ก็มีโค้ชค่ะ อาจารย์ติ๊กอะค่ะ
อืม
อาจารย์ทัศนีให้โอกาสค่ะ ก็ ซ้อมโหลากหนูทุกวันค่ะ ทั้งอาจารย์อนุวัฒน์เสริมสิริค่ะ ก็ดันหนูหมดค่ะ พี่ๆในทีมก็ช่วยดันหนู เวลาซ้อมก็มีท้อค่ะ ก็มีเหนื่อยบ้างแต่ก็มีกำลังใจค่ะ ก็ ค่ะ
โอเคก็วันนี้ก็ทำถือว่าประสบความสำเร็จนะครับได้1ทอง1เงินเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับดีใจมาก
ค่ะ
วันนี้อยากจะขอบคุณใครบ้าง
อยากขอบคุณอาจารย์ติ๊กกับอาจารย์วัดค่ะที่ช่วยซ้อมช่วยสอนจนมาถึงทุกวันนี้ได้ ก็ขอบคุณผู้อำนวยการสมจิตบุญคงเสนด้วยค่ะที่คอย support ค่ะ
โอเคครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับที่น่าชื่นใจของน้องๆเยาวชนนะครับในการเป็นนักกีฬากรีฑาก็ขอให้ตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ยิ่งๆขึ้นไปขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นผู้สอนโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เป็นหัวหน้าผู้สอนค่ะ ก็อดีตเป็นนักกีฬาทีมชาติวิ่งข้ามรั้ว100 เมตรค่ะ จุดเด่นของทีมตอนนี้ก็คือพวก วิ่งข้ามรั้ว พวก กระโดดสูงที่ทำอยู่อย่างเงี้ยนะคะที่จะไปได้เหรียญแล้วก็มา กระโดดไกล ก็ ให้กำลังใจเขาเสริมแรง
The official result
แล้วก็ซ้อมก็ต้องค่อยๆไปพอตรงนี้ไม่
of event 800 meter men.
ไหวก็ต้องปรับ
และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของความสามารถของเยาวชนไทยนะครับในด้านทักษะกีฬากรีฑาก็ถือว่าน้องๆหลายคนนะครับมีทักษะความสามารถที่ไม่ธรรมดาน่าจับตามองครับและเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเป็นอนาคต ของวงการกรีฑาทีมชาติไทยต่อไปในอนาคต ก็ขอกำลังใจขอให้ทุกท่านนะครับติดตามชมติดตามเชียร์เยาวชนของเราเหล่านี้ด้วยครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครสวรรค์ครับมาชมการแข่งขันฟุตซอลไอเมเนไทยแลนด์ U18 ครับวันนี้เป็น คู่สุดท้ายครับเป็นการพบกันระหว่าง2ทีมใหญ่จากกรุงเทพมหานครนะครับก็คือทีมปทุมคงคานะครับกับทีมทวีธาภิเษกแน่นอนว่าผลงานร้อนแรงนั้นเป็นทางฝั่งของทวีธาภิเษกนะครับที่แข่งมา3นัดชนะรวดนะครับมี9คะแนนเต็มเบียดกันมากับราชวินิตบางเขนส่วนปทุมคงคานั้นเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับทีมใหญ่ที่ตอนนี้ยังทำผลงานไม่ได้เข้าเป้านะครับผลการแข่งขันนั้นยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวังให้สมกับเป็นที่เป็นทีมใหญ่นะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคู่นี้นะครับ ปทุมคงคาจะสามารถพลิกสถานการณ์ของตัวเองขึ้นมาได้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นทางด้านทวีธาภิเษกที่ยังคงรักษามาตรฐานผลงานยอดเยี่ยมเก็บ3แต้มเพื่อลุ้นแชมป์กันยาวๆกับทางราชวินิตบางเขนที่เอาชนะและสามารถเก็บ3แต้มไปได้เดี๋ยววันนี้ติดตามชมได้ในรายการเส้นทางกีฬาครับ
เริ่มทำการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับคู่สุดท้ายครับ เป็นเตะมุมต่อของทวีทาครับ ยิงสวนไม่ก็อ้าวโอ้โห ฝั่งปทุมคาก็ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ VS นะครับในครึ่งแรก และหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้านของทวีทาครับนำอยู่1-0นะครับ กลับมาชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังนะครับ ปทุมคงคาตามอยู่1ประตูนะครับ เปิดเกมมาก็ฟาวก่อนเลยครับ ออกบอลใกล้ๆโอ้โหเป็นปทุมทาเพต่อแกะมาได้2คนแล้ว สุกิจ ตัดบอลได้3คนทวีทาปาดมาเสา2ครับ2-0ครับไปเสียบอลกันตรงกลางครับเราตัดได้เกมสวนกลับของทวีทาครับ สิทธิกรออกบอลใกล้ๆนี่ครับโอ้โหทวีทาความเขี้ยวของลปกรณ์จิ้มสวนเข้าไปครับเป็น3-0นี่ครับอย่างที่บอกครับเดินบีบออกบอลยาวไม่ได้ครับเพราะบอลออกหลังนะครับ เป็นทวีทาขึ้นไปเพจแล้วก็เป็นปกรณ์ครับจิ้มสวนเข้าไปครับ เจอเกมเรียกว่าทั้งเกมรุกและเกมรับของทวีทาครับวันนี้โอ้โหดูครับ โอ้โหเล่ยิงจังหวะนี้แต่ว่ายังติดนะครับยกคืนมา เป็นจังหวะได้เปรียบอาชริต กลายเป็นไปเสียฟาวล์นะครับแล้วผู้ตัดสินก็ให้เป็นใบเหลืองด้วยนะครับธนกรดีกลางครับจะยิงจุดโทษจุด2นะครับเวลา30วินะครับครับยังมีเวลาครับสำคัญมากๆครับจุดโทษจุด2จุดนี้ครับ ยิงโอ้โหออกไปเองอีกครับวันนี้ทุกอย่างมันไม่เป็นใจกับปทุมคงคาเลยครับ อันนี้ครับโค้ชพามโค้ชโจสั่งบีบต่อครับ9วินาทีครับ9วินาทีครับ บีบอีกแล้วแล้วยิงอ้าวโหโดนจนได้ครับลูก4ครับโอ้แก้ไม่ตกครับเกม pressing ของทวีทาครับแล้วเป็นคนเดิมอีกแล้วครับปกรณ์4-0ครับทวีทา แล้วก็ไม่ทันครับหมดเวลาการแข่งขันในคู่นี้ครับเป็นทวีทาพิเศษครับม้าศึกวังทนเอาชนะปทุมคาด้วยสกอร์4-0นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาแสดงความยินดีนะครับกับทางด้านทวีทาพิเศษครับที่ เก็บ3แต้มตามเป้าได้นะครับเพราะว่าทางด้านราชวินิตบางเขนคู่แข่งโดยตรงของพวกเขานะครับก็เก็บ3แต้มไปได้ก่อนก็โยนความกดดันมาที่คู่สุดท้ายของวันนี้แต่ว่าพวกเขาก็ทำได้ตามเป้าสวัสดีน้องๆทุกคนครับยินดีด้วยสวัสดีครับวันนี้เราพอใจผลงานตัวเองไหมครับ
พอใจครับ
แล้วมีอะไรที่ยังแบบยังขาดกันเกินอยู่
มีครับ
มีอะไรบ้าง
พวกเรื่องการจ่ายบอลเนี่ยครับ
วันนี้ลูกเกมเราเป็นไงบ้างครับ
ก็กดดันอยู่ครับ
กดดันนะเพราะว่าที่ราชวินิตบางเขนเขาออกนำไปก่อน3แต้มนี่เรารู้สึกกดดันไหมรู้ข่าว
ก็ไม่ครับโฟกัสที่เกมตัวเอง
วันนี้ปทุมคงคาเป็นไงบ้าง
เขาแข็งแรงครับ
แข็งแรงนะแต่ว่าเราแข็งแรงกว่า ก่อนเกมโค้ชเขาวางแผนการเล่นยังไงบ้าง
เขาให้เล่นที่เกมครับ
ถ้าทีมนู้นจังหวะสองมาก็ โฟกัสที่เกมของเราครับ
นี่ยิงไปกี่ประตูเรา
ยิงตัวเดียวครับ
หนึ่งประตูเดียวจริงๆใครยิงประตูแรก ประตูแรกนี่ประตูที่
สองครับ
สองนี่เหมา 3-4 มาคุยกับฮีโร่ของเราหน่อยตอกฝาโลง มาคุยกับน้องอาร์มหน่อยน้องอาร์มวันนี้เป็นไงบ้างทำ2ประตู
รู้สึกดีใจครับที่พาทีมคว้า3แต้มครับ
ลูกเกมโดยรวมของเราเป็นไงบ้างพอใจไหม
พอใจครับเป็นไปตามที่เขาบีบไปเลยครับว่าต้อง pressing ครับ
คือโค้ชปาล์ม
ใช่ครับ
บอกไว้นะครับแล้วก็ประตูคงคาเป็นไงบ้าง
เอาบอลเขาแข็งแรงครับ ไวด้วยครับแต่ว่าเรา ทำเป็นตามเป้าครับ
เราแข่งเป็นคู่สุดท้ายนี่รู้สึกแบบตื่นเต้นกดดันอะไรอย่างนี้ไหมครับเพราะว่าบางเขนเขาไปก่อนแล้วตอนเช้า
ไม่ครับโฟกัสที่ทีมเราครับ
โอเคก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่มันมากเพราะว่าปทุมคงคาเนี่ยเขาก็เป็นทีมใหญ่แต่ว่าจังหวะของทวีธาพิเศษเนี่ยเขาก็ทำได้ดีกว่าเด็ดขาด2ประตูเลยวันนี้ได้ตามเป้าไหม
ตามเป้าครับ
วันนี้อยากจะขอบคุณใครบ้าง
ขอบคุณโค้ชเพื่อนร่วมทีมครับแล้วก็พ่อแม่ที่มาเชียร์ทุกคน
ขอบคุณกองเชียร์ขอบคุณโค้ชขอบคุณเพื่อนร่วมทีมครับที่ช่วยกันเล่นครับ แล้วก็3แต้มตามเป้าครับ
ฝากติดตามเชียร์พวกผมในนัดต่อไปด้วยครับ
เดี๋ยวติดตามข่าวจากทางเพจทางรายการของเรานะครับว่าทวีธาพิเศษเนี่ยเขาจะได้เป็นเจ้าภาพวันไหนแล้วก็เข้าไปเชียร์กันเพราะว่าในนัดแรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วน้องๆรุ่น U15 ถูกทีมจากนครสวรรค์นะครับมาเก็บแต้มไปนะครับแล้วก็นัดนี้เขาก็มาเอา3แต้มรุ่นพี่ก็ เขาเรียกว่ากู้ชื่อได้สำเร็จนะครับมาเอา3แต้มจากนครสวรรค์ขออวยพรขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับตั้งใจทำงานให้สม่ำเสมอและมีมาตรฐานจะได้ลุ้นแชมป์กันยาวๆขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
หลังจากจบการแข่งขันนัดที่ 4 ของฟุตซอลนักเรียนไอมาเน่ไทยแลนด์ U18 นะครับ สรุปตารางคะแนนก็มีดังนี้ครับ อันดับที่ 1 ครับนำมา โดยทวีธาพิเศษครับกับผลงานสุดร้อนแรงมี 12 คะแนนเต็ม และอีกหนึ่งทีมนะครับตามมาเป็นอันดับ 2 ก็คือโรงเรียนราชวินิตบางเขน มี 12 คะแนนเต็มเช่นกัน อันดับที่ 3 ครับเกาะกลุ่มมาก็คือโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัยมี 9 คะแนน อันดับที่ 4 โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองมี 7 คะแนน อันดับที่ 5 พระปฐมวิทยาลัย 2 มี 5 คะแนน อันดับที่ 6 โรงเรียนนาหลวงครับมี 5 คะแนน อันดับที่ 7 ขึ้นมาแล้วครับโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครสวรรค์จากผลงานนัดล่าสุดครับทำให้มี 4 คะแนน อันดับที่ 8 ครับโรงเรียนพรตพิทยพยัตครับนัดนี้แพ้ ก็เลยยังคงมี 4 คะแนนเท่าเดิม อันดับที่ 9 ครับ โรงเรียนสุขุมนวพันธ์อุปถัมภ์มี 3 คะแนน อันดับที่ 10 ครับแชมป์เก่าอาการยังคงน่าเป็นห่วงครับ โรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการมีเพียง 2 คะแนน และอันดับที่ 11 โรงเรียนปทุมคงคาอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในโซนตกชั้นแล้วนะครับ มี 2 คะแนน อันดับที่ 12 ครับอันดับสุดท้ายก็คือโรงเรียนวัดสุทธิวราราม มีเพียงแค่ 1 คะแนนครับจากการแข่งขันมาทั้งหมด 4 นัด ก็ต้องขอเป็นกำลังใจครับให้กับ หลายๆทีมนะครับที่ยังคงมีคะแนนน้อยอยู่ให้พลิกสถานการณ์เร่งทำผลงานให้ดีขึ้นมานะครับแล้วก็วันนี้หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาลงแล้วนะครับ อย่าลืมหาเวลาว่างในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีของท่านทุกคนผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ